เมื่อคุณกล้วยท้าทายระบบ ด้วยการจะแต่งชุดกี่เพ้า
โอเคก็เรื่องด้วยเมื่อวานมีคนท้ามาไงว่าแบบเปิดหลอดกี่เพ้าดิมาดิเปิดเลยผมว่าพวกคุณคงไม่เอาเงินมาทิ้งขว้างเล่นขนาดแล้วหรอกเชื่อผม
You sure about that? You sure about that? That's why?
จัดไปไม่เต็มหรอกมึงเชื่อกูไอหลอดโง่ๆเนี่ยมันไม่มีทางเต็มไอหลอดโง่ๆเนี่ยมันไม่มีทางเต็มไอหลอดโง่ๆเนี่ยมันไม่มีทางเต็ม ท้าทายระบบแค่นี้เองน้อยแต่ จริงปะเนี่ย2,500เลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ตั้งระบบเร็วๆนะครับ แล้วอย่าลืมหาผ้ามาห่มนะเดี๋ยวหนาว
กูเปลี่ยนใจทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันยังไม่ถึงครึ่งเลยไหวชิวปะวะ
What?
ไหวชิวปะวะไหวชิวปะวะ เดี๋ยวนายทุนยัดมาด้วย ไอ้เหี้ยนายทุนที่ไหนเฮ้ยเดี๋ยว
ขอประเดิม
เฮ้ย ไอ้
อยู่ไกลอาจส่งได้แค่ Super Chat
เดี๋ยว
รู้สึก ใจเกเร
เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นๆครับใจเย็น
เป้าหมายมีไว้ทิ่มตำ
แย่แล้วอ่ะ เฮ้ยใจเย็น โอ้ยไอ้เหี้ย กูถามจริง
เฮ้ one two one two one two call
ไอ้เหี้ยแม่งจะครึ่งทางแล้ว ไอ้เหี้ยกูเหงื่อแตกจริงเลยไอ้เหี้ยเอ้ยจริงวะเนี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ย
น้องก็แค่น้องสาวที่อยากเห็นพี่ชายเป็นตัวของตัวเองนะ อี
ไอ้เหี้ยเกือบครึ่งหลอดแล้วเนี่ยใจเย็นดิ
เอาไป
กูถามจริง อ่ะกูขยายหลอดให้ไอ้เหี้ยมันจะได้ดูแบบว่าอีกห่างไกล
ตั้งคารอเลยอาหมวย
สมองจะ
หลอดต้องเลขกลมๆสวยๆ
shit คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตนี้คุณตัดสินใจอะไรพลาดวะกูเริ่มรู้สึกแล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ยกูรับคำท้าก็ได้
เอาไปสั่งพิซซ่าซะนะ
กูจะเป็นลม กูจะเป็นลมไอ้เหี้ย ถอน member มาตายใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้
ทุกคนชูมือแล้วขอพลังให้เราหน่อย
ข ออภัยที่หยาบคายขออภัยอ่ะมันไม่ไหวจริง กูเหนื่อยใจจริงกูเหนื่อยใจจริงเนี่ย ไอ้เหี้ย
เติมให้เต็มที่ไปเลยครับ
จริงวะเนี่ย กูปวดหัวแล้วไอ้เหี้ยกูเริ่มปวดหัวจริงแล้ว
ใส่วิกแดงหางมาด้วยไหม
กูเริ่มปวดหัวจริงแล้วเนี่ย ใครอีกเป็นวะ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วโอ้ย
My time has come.
สวยจังเลยครับ
<laughs> มีมาย้ำกูอีกมีมาย้ำกูอีก
ครบครบ
กูนี่ตอนนี้คือแบบ กูทำอะไรลงไปไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ใช่กูพวกมึงทำอะไรลงไปไอ้เหี้ย เปิด Shopee ได้แล้วพี่มิดเกม <laughs> ขอสวยๆนะคะเจ๊ มันบ้าบอมันบ้าบอมากอะกูบอกเลย ไม่เล่นแล้วยุกี้
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ใส่เขาด้วย
ผีหลอก
ความผิดพลาดเดียวของนายคือการตั้งจำนวนเงินน้อยเกินไป อย่าท้าทายองค์กรแชท
กูกลัวแล้วครับกูกลัวแล้ว2,500ไม่น้อยนะเว้ยไอ้เหี้ย อันนี้คือในทางทฤษฎีมันปิดไปเรียบร้อยใช่ปะไอ้หลอดเชี่ยเนี่ยท้าอะไรไม่ดูไอ้เชี่ยจริงเหรอกูไม่คิดไม่ฝันว่ามันแบบมันจะมีคนทำแบบนี้จริงๆอ่ะมันมีเหรอวะ คือกับวีอ่ะกูเข้าใจแต่อันนี้คือกูไม่ใช่วีกูยูทูบเบอร์ธรรมดา <laughs> แชท donate เนี่ยทำหน้าเศร้าดิ กูควรดีใจเหรอกูควรดีใจไอ้เหี้ยโย่ไอ้เหี้ยกูจะได้แต่งชุดกี่เพ้าแล้วไอ้เหี้ยโอ้เย่โอ้เย่สุดยอดเลย
ลูบปากรอละ
<laughs> ลำบากเหรอ
2,500 คิดซะว่าเป็นอั่งเปาละไปแต่งกี่เพ้ามา entertain ชาวแชทซะนะ
ปลดล็อก skin เหรอคือซื้อ skin ให้กล้วย ไอ้เหี้ยตอนนี้กูหลาย skin แล้วนะไอ้เหี้ย หัวฟูเลยไอ้เหี้ยหัวฟูเลย เปิดชุดใหม่ยังทันนะกูต้องเปิดอีกชุดเหรอไอ้เหี้ยมึงใจ นายไม่ประมาณเช่ไอ้เหี้ยกูจะรู้ได้ยังไงเหรอว่ามันจะบ้าขนาดนี้อ่ะไม่เต็มหรอกมึงเชื่อกูไอ้หลอดโง่ๆเนี่ยมันไม่มีทางเต็มไหวชิวปะวะ
Nice.
เป็นไงล่ะท้าทายปลดล็อก skin โอ้ยเหี้ยมึงพอแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยค่า skin กี่เพ้า
ครับ โอ้ย มี super chat มาอีกเหรอ
ค่าของกินครับเผื่อหิว
ของกินครับเลยขอบคุณครับผมมีเชื้อจีนอยู่ 1% ขอร่วมด้วย
วันนี้กับฝันที่เป็นจริงกับน้องกล้วยที่มีความฝันที่จะใส่ชุดกีผ้าชาวแชทจึงช่วยสานฝัน
กูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ากูมีความฝันที่จะใส่ชุดกี่เพ้าเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเค โอเคเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันนะ